สวัสดีครับผมสวัสดีนะครับเจอกันนะครับกับแนวทางในสามลาวก่อนรอบดึกนะครับก็จะเป็นลาวสามัคคีลาวสามัคคี วี ไอ พี แล้วก็ลาว วี ไอ พี นะครับค่ำคืนวันที่ สิบแปด เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะครับผม ในช่วงนี้นะครับพี่ๆเนาะก็แนวทางนะครับหลายๆแนวทางนั้นแนวทางเดินไม่ค่อยดีนะครับพี่ๆเนาะนะครับแนวทางเดินไม่ค่อยดีเลย ลาวสามัคคีแล้วก็ลาวสามัคคี วี ไอ พี เมื่อคืนนี้มา มาเด่นรองนะครับในลาว วี ไอ พี เนาะแต่ว่าเจาะไม่มานะครับผมให้หนึ่งกับห้าเนาะเมื่อคืนนี้เข้ามาเด่นรองบนล่างเลยนะครับแต่ว่าเจาะไม่มา ก็ต้องขออภัยพี่ๆสมาชิกที่ติดตามแนวทางในช่วงนี้ด้วยนะครับผม สำหรับสามลาวของเรานะครับในค่ำคืนวันที่ สิบแปด นะครับชื่นชอบยังไงแล้วค่อยตามนะครับไม่ชอบสามารถเลื่อนผ่านนะครับพี่ๆ คืนนี้ผมให้ไปที่เลขแปดกับเลขสี่นะครับรูดไปที่ เลขสี่นะครับ สี่ศูนย์ สี่หก สี่เก้านะครับ แปดสี่ แปดหก แปดเก้า สามตัวแปดสี่ศูนย์ นะครับ ส่วนลาว วี ไอ พี ลาว วี ไอ พี ได้เลขสองกับเลขแปดนะครับรูดไปที่เลขแปด แปดสอง แปดเจ็ด แปดเก้า สองสาม สองเจ็ด สองเก้านะครับสามตัวสองแปดเจ็ดนะครับ อันนี้ลาวสามัคคี วี ไอ พี นะครับ ส่วนลาว วี ไอ พี ลาว วี ไอ พี ได้เลขหนึ่งกับเลขเจ็ดนะครับ รูดไปที่ เลขเจ็ดนะครับผม หนึ่งศูนย์ หนึ่งสอง หนึ่งห้า เจ็ดศูนย์ เจ็ดสอง เจ็ดห้านะครับสามตัวหนึ่งเจ็ดศูนย์นะครับ ก็จะประมาณนี้นะครับผมสำหรับสามลาวก่อนรอบดึกนะครับพี่ๆก็ในค่ำคืนวันที่ สิบแปดเนาะก็ขอให้พี่ๆเพื่อนๆทุกท่านที่เข้ามาติดตามรับชมแนวทางนะครับขอให้โชคดีเฮงๆปังๆนะครับคลิปนี้สวัสดีครับ